ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับผมพบกับตำรวจ rpcc อีกเช่นเคยนะคุณผู้ชมนะ วันนี้มาจัดรถไฮบริด Plug-in Hybrid อีกหนึ่งคันนะคุณผู้ชมนะกับเจ้าคันนี้นะครับผม MG HS PHEV สีดำสวยๆอย่างนี้เลยคุณผู้ชมนะรถเพิ่งเข้ามาใหม่บอกเลยว่าสภาพนี่กิ๊กกิ๊กมากๆนะคุณผู้ชมนะยังไม่ได้ทำการล้างรถให้เลยเดี๋ยวมาดูกันว่ารถเข้าใหม่ของเราเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชมนะเจ้าคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าออปชั่นเนี่ยโคตรจัดเต็มมากๆนะคุณผู้ชมนะไฟหน้าเนี่ยได้เป็นไฟหน้า projector lens นะคุณผู้ชมนะมีไฟ daytime running light จัดมาให้นะคุณผู้ชมนะ แถมมีไฟตัดหมอกคู่หน้าจัดมาให้อีกด้วยนะคุณผู้ชมนะออปชั่นเหลือล้นโคตรๆนี่ยางเป็นยางใหม่สี่เส้นเลยนะคุณผู้ชมนะจัดยางใหม่ให้สี่เส้นล้อแม็กอัลลอยจัดให้นะครับผมมีกล้อง สามหกศูนย์ จัดให้ในจุดจุดนี้ด้วยนะคุณผู้ชมนะใครขับรถไม่ค่อยแข็งนะคุณผู้ชมนะคันนี้ตอบโจทย์นะคุณผู้ชมนะการเลี้ยวเข้าการถอยเข้าซองอะไรต่างๆ ก็จะง่ายดายขึ้นเยอะเลยคุณผู้ชมนะเอามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างด้านหลังนี่จัดเต็มแบบนี้นะครับผมหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยคุณผู้ชมนะ มีไฟเบรกดวงที่สามจัดให้ในจุดจุดนี้มีสปอยเลอร์จัดมาให้นะคุณผู้ชมนะกระจกไล่ฝ้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมกล้องหลังก็มีจัดให้นะคุณผู้ชมนะมาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระของด้านหลังนะครับผมนี่พับเบาะมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่สามารถพับเบาะได้แยกกันซ้ายขวาแบบนี้สามารถใส่ของได้แบบจุใจโคตรๆนะคุณผู้ชมนะใครอยากได้รถ เอส ยู วี Hybrid ประหยัดน้ำมันนะคุณผู้ชมนะเป็น Plug-in Hybrid ชาร์จไฟก็ได้เติมน้ำมันก็ได้นะคุณผู้ชมนะจัดคันนี้ได้เลยนะคุณผู้ชมใครอยากได้รถแบบนี้นะครับผมไฟฟ้านี่วิ่งได้แบบไฟฟ้าล้วนๆเลยนะคุณผู้ชมนะฝาหลังไฟฟ้าแบบนี้นะครับผมเติมไฟฟ้าวิ่งได้ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลนะคุณผู้ชมนะจุกๆแบบนี้ใครวิ่งใช้งานในเมืองนี่โคตรตอบโจทย์นะคุณผู้ชมนะข้างในก็จะกว้างขวางแบบนี้นะคุณผู้ชมนะออปชั่นแน่นๆแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนะอย่างแรกที่เห็นก็คือเบาะหนังนั่นเองเบาะหนังเป็นเบาะหนังแท้เลยนะคุณผู้ชมนะเป็นเบาะหนังแท้แบบนี้เลยคุณผู้ชมนะสีดำนะครับผมไล่ตะเข็บสีแดงสวยๆอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชมนะพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมมีปุ่ม super sport จัดให้ด้วยนะคุณผู้ชมนะใครอยากได้รถแบบนี้นะครับผมจัดแบบนี้ได้เลยนะครับผมมีจอพร้อมกล้องถอยให้เรียบร้อยนะครับผมจอเป็นจอ touch screen ให้เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวมาดูข้างหลังกันว่าข้างหลังหน้าตาเป็นยังไงนะคุณผู้ชมนะอ่าข้างหลังก็จะกว้างขวางแบบนี้นะคุณผู้ชมนะอย่างที่บอกว่าเบาะเนี่ยสามารถพับกันได้แยกกันซ้ายขวาก็จะขนของได้เยอะแบบนี้เลยหน้าตาก็จะประมาณนี้เรียบๆแบบนี้นะคุณผู้ชมนะทีนี้เบาะเนี่ยสามารถพับขึ้นได้นะคุณผู้ชมนะเบาะเนี่ยสามารถพับขึ้นได้แบบนี้นะคุณผู้ชมนะมีที่พักแขนจัดให้นะครับผมมีที่วางแก้วจัดให้ด้วยนะคุณผู้ชมนะตรงนี้สามารถใส่ของจุกจิกได้นะครับผมกว้างขวางแบบนี้นะคุณผู้ชมนะไปไหนไปกันทั้งครอบครัวแน่นอนมีแอร์ตอนหลังจัดให้แบบนี้นะครับผมอ่าจากที่เห็นนี่เห็นไหมเบาะด้านหน้านี่มีเป็นเบาะเจาะรูมาให้นะคุณผู้ชมนะก็จะดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับผมและที่สำคัญข้างบนก็จะเป็น panoramic sunroof นะคุณผู้ชมนะก็จะเป็นซันรูฟแบบกว้างๆยาวๆแบบนี้เลยนะครับก็ใครอยากได้ MG HS PHEV แบบนี้นะคุณผู้ชมนะรถ Plug-in Hybrid โคตรประหยัดน้ำมันใช้ได้ทั้งไฟฟ้าใช้ได้ทั้งน้ำมันนะคุณผู้ชมนะ ราคาบอกเลยว่าใครทักมาจากคลิปนี้ผมลดราคาให้สูงสุดถึง หนึ่งแสน บาท ถ้าทักมาจากคลิปนี้นะคุณผู้ชมนะ ใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้ง contact ไว้ในส่วนของด้านล่างของคลิปติดต่อมาได้เลยนะคุณผู้ชมนะ ใครอยากได้กดหัวใจกดแชร์และพิมพ์เข้ามาว่าสนใจ MG HS PHEV